สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับ วันนี้พบกับกอล์ฟที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับ เมื่อวานเราชมแรปเตอร์ใช่ไหมนี่นะคันที่อยู่ข้างหลังกอล์ฟนี่เนาะใช่ไหมครับกอล์ฟรีวิวไปแล้วนะครับ คันเมื่อวานเป็นแรปเตอร์ดีเซลนะครับแต่วันนี้นะครับกอล์ฟจะพามาชม Wildtrak แต่งแรปเตอร์นะครับนี่เป็นแรปเตอร์ต่อกันเลยนะนะครับแต่วันนี้รถที่เรามาแต่งเนี่ยจะเป็น Ranger Wildtrak นะครับแล้วก็คันนี้ห้ามพลาดนะครับเป็น Gloss Black Edition นะครับมันไม่ใช่เป็น Black Edition เนาะมันเป็น Gloss Black Edition นะครับเพราะมันเป็นดำเงาทั้งคัน นะครับต้องบอกเลยว่าสไตล์การตกแต่งของลูกค้าเนี่ยมีความ เข้ากันนะครับแล้วก็มีความโดดเด่นนะฮะเราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นเนาะ นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดนะครับของรถคันนี้นะครับแต่ก่อนไปรับชมนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็เปิดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่อง channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงกอล์ฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์กับขึ้นไว้ให้แล้วนะครับก็ ลูกค้าท่านใดที่ กำลังตัดสินใจดูรถอยู่ยังไม่รู้จะซื้อรุ่นไหนเลยกอล์ฟจะซื้อแคปสี่ประตูหรือเอเวอเรสต์ดีเอ้ยเพราะว่าบางทีอาจจะเป็นการซื้อเพิ่มเติมหรือซื้อรถคันแรกใช่ไหมครับก็เข้าไปดูที่ช่อง channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับในวิดีโอเนาะกดเข้าช่องไปนะครับกดวิดีโอก่อนนะแล้วมันจะมีไล่ลงมาเลยนะครับตั้งแต่เปิดตัว Next Gen กันเลยนะครับมีหลายคลิปมากมายนะครับก็เข้าไปชมชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับด้วยนะครับส่วนท่านใดที่เลือกแล้วนะครับเฮ้ยพี่ซื้อสี่ประตูแน่นอนพี่เข้าไปที่ช่อง channel YouTube กอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะไปกดที่ playlist นะครับมันจะมีกระบะสี่ประตูอยู่แคปกับตอนเดียวก็ไว้ด้วยกันนะครับมันมีเอเวอเรสต์อยู่แล้วก็มีข้อมูลการใช้รถอยู่นะครับเราก็เข้าไปดูได้ในนั้นนะครับ ชอบคลิปไหนฝากกดไลค์กดแชร์ต้องการแต่งแบบไหนนะครับส่งรูปและคลิปมานะครับบางทีเนี่ยก๊อฟตอบช้าหรืออะไรยังไงก๊อฟต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับไม่มีเจตนาที่จะไม่ทำให้นะครับมันบางทีขับรถอยู่หรืออะไรอยู่อย่างเงี้ยครับแล้วมันก็เพลินไปเลยเนาะไม่ได้ บางทีมันไม่เตือนอะเอาตรงๆนะก็จะมาบอกว่าในจุดจุดหนึ่งของ Android Auto กับ การต่อ Ranger เนี่ย มันไม่เตือน แปลกใช่ไหมครับมันไม่เคยแจ้งเตือนนะยกเว้นเราหยิบโทรศัพท์ออกมาบางทีลูกค้าบางท่านก็ไม่ได้รอแล้วก็ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้าท่านใด สนใจส่งรูปมานะครับหรือโทรมาเลยก็ได้นะครับเพราะบางทีขับรถอยู่ให้เรารับได้ก็จะได้คุยกันแล้วก็รายละเอียดก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะอ่ะนะครับวันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานี่มาชมคันนี้เลยนะครับ เป็นไง Gloss Black เนาะมันก็คือดำเงาแหละนะครับก็ Next Gen Ford Ranger Wildtrak ครับ ตัวนี้เป็นตัว Standard นะครับ ก็เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับ เป็น single turbo เกียร์อัตโนมัติ หก speed นะครับ แรงม้าสูงสุด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับ แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่าย หนึ่งล้านหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ สีบรอนซ์เงินตอนนี้ไม่มีผลิตใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวสปอร์ตแล้วก็ตัว Wildtrak เนาะก็อาจจะมีอยู่บ้างนะครับ ก็ลองเช็คมาได้นะครับ บรอนซ์เงินเทาดำไม่เพิ่มค่าสีนะครับ สีพิเศษขาวมุกส้มเหลืองบวกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ส่วนใครต้องการ หก เอ ที แบบมีแพ็กเกจนะครับ ก็ลองเช็คกันเข้ามาได้นะครับ เพิ่มแพ็กเกจอีก ห้าหมื่น บาท ตอนนี้ก็ไม่ได้ผลิตแล้วเหมือนกันนะครับ มีเท่าที่มีนะครับอ่ะถ้าใครต้องการแบบเฮ้ยมีตัวช่วยการขับขี่ตอนนี้ต้องขยับเป็น bi-turbo แล้วนะนะครับ ก็ยังไงสอบถามมันเข้ามาได้นะครับ วันนี้นะครับเป็นตัว Standard นะครับ แล้วก็รถที่เรามารีวิวเป็นสีดำ Absolute Black นะครับ ก็คือดำเงาอ่ะเดี๋ยวก็พาชมนะครับ คันนี้นะครับอย่างแรกที่ลูกค้าเลือกติดเลยก็คือตัวอะคริลิกครับคำว่า Ranger นะครับนี่ที่ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้อะคริลิกแท้นะครับอะคริลิกแท้ตัวนี้มันจะมีสีเดียวนะครับ มันมีความเล็กนะครับ แล้วก็ไม่มีสันคม แล้วมีความนูนมีมิติมากกว่านะครับอะคริลิกแต่งแต่ท่านใดชอบสีโครเมียม สีแดง สีขาวอะไรพวกอย่างนั้นนะครับ อันนั้นก็ต้องไปเป็นงานแต่งเนาะเพราะว่าของแท้ของ Ford มีสีนี้เท่านั้นนะครับ ก็เดิม standard มากับรุ่น Stormtrak นะครับคันนี้เอามาติดนะครับ Wildtrak เพื่อให้ความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นอ่ะกระเถิบลงมานะครับ เราเห็นเลยโดดเด่นเลยนะครับ ชุดแต่ง Raptor นะครับนี่อ่ะเดี๋ยวก่อนไปดูชุดแต่งก็ขอตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะได้ไล่ชุดแต่งยาวๆเลย คันนี้นะครับใส่ครอบไฟหน้าเป็นสีดำเงา เห็นไหมครับครอบไฟหน้าคันนี้ใส่เป็นสีดำเงานะครับ เพื่อให้รับกับสีรถแล้วก็ชุดแต่งที่ลูกค้าเลือกนะครับ หล่อขึ้นคมขึ้นไม่บังไฟวิ่งกลางวันนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะครับ มีไฟวิ่งกลางวันเป็น แอล อี ดี นะครับ รถรุ่นนี้มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็น แอล อี ดี นะฮะ มีตัวเพิ่มมุมลำแสงตอนเลี้ยวนะครับ อยู่ที่ไฟตัดหมอกนะครับ เราหมุนไฟตัดหมอกขวา ไฟตัดหมอกขวาติดนะครับ หมุนพวงมาลัยขวาขอโทษครับ หมุนพวงมาลัยขวาไฟตัดหมอกขวาติด หมุนพวงมาลัยซ้ายไฟตัดหมอกซ้ายติดเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะครับ ตอนที่เราไปยูเทิร์นในที่มืดหรือเราไปเลี้ยวในที่มืดนะครับ มันจะได้มีแสงไฟนะครับ ที่ให้เราเห็นเส้นถนนหรือขอบถนนนะครับ เห็นไหมฟอร์ดใส่ใจจริงๆนะนะครับ ก็จะมาเรามาดูกันที่พระเอกของวันนี้เลยชุดแต่งชุดแต่ง Raptor นะครับ คันนี้ทำเป็นดำเงาทั้งหมดดูกระจังหน้านะครับ กระจังหน้า Ford นะครับ กระจังหน้า Ford นะครับ ตัวนี้ก็ยังเรียก Ford อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะอะไรกระจังหน้าตัวนี้นะครับ ถ้าไปใส่รถรุ่นที่มีกล้อง กล้องมันจะอยู่ข้างล่างระหว่างตัว O กับตัว R เหมือนเดิมนะครับ และเป็นรุ่นที่มีไฟนะครับ มีไฟ แอล อี ดี สามจุดตรงนี้นะครับ นี่ไฟ แอล อี ดี เนี่ยเราเลือกจะต่อก็ได้ไม่ต่อก็ได้นะครับสีตอนนี้นะปัจจุบันนะครับมีขาวกับส้มลูกค้าสามารถเลือกได้นะฮะ มันก็จะมีชุดแต่ง Raptor มีเยอะถูกไหมมันมีตั้งแต่ชุดนี้นะครับชุดหน้าที่เป็นเทียบงานหนึ่งต่อหนึ่งหรือชุดหน้าแท้นะครับชุดหน้าแท้ก็คือเบิกไอ้คันนี้มาใส่เลยเนี่ยนะเบิกตัวนี้ออกมานะครับกระจังหน้าตัวนี้มาใส่มันก็จะไม่มีไฟ นะครับอยากให้แยกนะครับเพราะบางทีแบบ เราเนี่ยตอนเสนอลูกค้าไม่รู้หรอกใช่ไหมบางทีลูกค้าไปดูมาเฮ้ยคนนู้นแถมฟรีพี่ทำไมก๊อฟมาเก็บเงินงานบางทีมันคนละงานนะครับอ่ามันคนละงานตัวนี้ก็เป็นชุดแต่ง Raptor เหมือนกันนะครับเป็นงานของคนไทยด้วยนะครับแล้วก็ สวยงามเดิมๆเนี่ยพวกนี้เป็นดำด้านนะครับคันนี้ทำเป็นดำเงานะครับอ่าเนี่ยเราชอบแบบไหนเราก็บอกเนาะก็จะได้จัดให้ถูกในความต้องการลูกค้ารถของท่านยิ่งละเอียดท่านยิ่งได้ในสิ่งที่ชอบนะครับอ่ะชุดกันชนครับทำเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับปกติเนี่ยท่อนครึ่งบนเนี่ยมันจะเป็นสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมข้างล่างก็จะเป็นสีดำด้านบ้างสีเทากาไฟบ้างนะครับคันนี้นะครับเหมือนที่ก็บอกนะครับทำเป็นดำเงาทั้งหมดเลยนะครับ หล่อไหม หล่อเนาะใช่ไหมครับมันหล่อแล้วมันดูสะกดนะครับดู เด่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับชายกันชนนะครับก็ทำเป็นสีดำเงานะครับแล้วก็มีห่วงลากคู่หน้านะครับตัวนี้ก็ใช้งานได้ปกติเห็นไหม อ่ะแล้วมาดูกันชุดแต่งตัวนี้นะครับหลายท่านบอกว่าเฮ้ยพี่ก็เห็นแต่ละคนแถมแต่ละคนติดนะครับใช่ ไม่แปลกครับ นะครับแต่ถ้าผมติดงาน รูปแบบที่เป็นรูปแบบนี้นะ นะครับงานของ เอ่อเจ้านี้นะครับก็คือ Kiss นี่ผมให้ดูก่อนเห็นไหม นี่คือแบรนด์เขานะครับคือ Kiss K I S S นะครับถ้าเป็นชุดแต่ง Raptor งาน Kiss ถ้าซื้อกับผมผมติดตัวนี้ด้วย นะครับผมติดกันแท้งตัวนี้ด้วยนะครับ ใครไม่ติดไม่รู้ ก็ติดนะครับก็ติดก็เปลี่ยนให้มันจะได้สวยนะครับ ตัวกันแท้งตัวนี้นะครับมันมากับชุดนี้นะครับแต่ชุด standard มันไม่มีนะมันต้องเพิ่มเงินนะครับแต่ถ้าเกิดใครออกชุดนี้กับก๊อฟก๊อฟติดให้ด้วยนะครับเลือกได้นะเป็นสีเงินเป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้แถมให้นะครับเราไม่ได้ติดแต่โล่งๆเอาแค่สวยแต่ท่อนบนเนาะชิ้นนี้เราก็ติดให้ด้วยนะครับเพราะว่างานแบรนด์เขาเนี่ยคือ ชุดใหญ่มันต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับชุดเต็มจะต้องมีตัวนี้ด้วยเนาะอ่ะมาดูอีกอย่างหนึ่งที่เพิ่ม อันนี้ลูกค้าเพิ่มกันมอเตอร์พวงมาลัยนะครับนอกจากแต่งสวยมันก็ต้องดูแลด้วยถูกไหมนะฮะตัวนี้มัน มอเตอร์พวงมาลัยของ Ford เนี่ยมันต่ำแล้วมันโล่งนะครับคันนี้ก็เลยติดเข้าไปนะครับเพื่อป้องกันนะครับการกระแทกกันแบบเสียดสีเนาะนะครับอันนี้ก็ติดของแท้ของ Ford เลย นี่อ่ะ เนี่ย หล่อจริงอ่ะมาดูกันที่คิ้วล้อครับคิ้วล้อก็ทรงแรปเตอร์แหละนะครับคันนี้ก็ทำเป็นดำเงาเนาะ นะครับเห็นไหม ตอนทำเป็นดำเงาทั้งหมดเนี่ยนอกจากมันหล่อนะมันดูใหญ่ด้วยเนาะ มันดูใหญ่ขึ้นด้วยนะครับเพราะมันไม่มีมิติอะไรให้ตัดเนี่ยมันก็ยิ่งดูใหญ่เข้าไปใหญ่นะครับอ่ะก็เถอะมาที่ช่วงล่างนะครับ Wildtrak เนี่ยโช้คเป็นโช้ค monotube นะฮะดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับนี่ดิสเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับคันนี้เปลี่ยนล้อนะครับเดิมเนี่ยเป็นล้อสิบแปดอยู่แล้วนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนเป็นล้อแต่ง นะครับเป็นของ Vage Wheel นะครับ Vage แท้นะ วี เอฟ ศูนย์หกสอง เนาะ วี เอฟ ศูนย์หกสอง นะครับถ้าเป็นสิบแปดนะมันจะเป็นลายนี้นะครับอ่า เราก็จับคู่กับยางคินโตะนะครับก็สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับอ่าเราก็เลือกได้นะเวกส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นกันก็ยี่สิบใช่ไหมนี่จริงๆเขามีนะสิบแปดนะครับนี่แล้วก็สวยงามเลยลงตัวเลยนะครับลูกค้าเลือกเวก จับคู่กับยางคินโตะเพราะอะไรรถเก๋งนะครับของลูกค้าลูกค้าก็ใช้อยู่ลูกค้าบอกเวกดี นะครับยางคินโตะวิ่งดีนะ ก็จับมาใส่กระบะคันที่ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับเห็นไหมบางทีการแนวการตกแต่งเนี่ยผมเป็นแค่ที่ปรึกษา ลูกค้าเลือกได้แล้วเราก็มาคุยกัน ผมบอกก่อนเลยนะคืนนี้คันนี้คือคันแรก ที่ก๊อฟใส่ยางคินโตะ แต่ลูกค้าบอกว่าเฮ้ยก๊อฟดีอ่ะก็เนี่ยครับอีกหน่อยมันก็จะเป็นตัวเลือกให้ลูกค้าอีกหลายๆท่าน นะครับอ่ะก็ลองดูนะครับแก้มนะครับเทอร์โบเป็นสัญลักษณ์ของเกียร์หก speed นะครับคีบระบายความร้อนเนาะกระจกเป็นสีเทากาไฟมีไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างนะครับตอนเราเปิดประตูเนี่ย มันจะมีไฟนะครับเพื่อให้เรามองเห็นก่อนก้าวขึ้นรถเนาะ แล้วก็ราวหลังคานะครับติดตั้งมาจากโรงงานนะก็จอดนิ่งก็สองร้อยโลนะครับไม่ควรเกินสองร้อยห้าสิบแล้วนะนี่คือสุดๆแล้วเนาะแล้วก็วิ่งนะครับแปดสิบโลไม่ควรเกินแปดสิบห้าโล กันสาดใส่กันสาดแท้นะครับฟิล์มฟิล์มเซรามิกเลือกความเข้มได้นะครับมือเปิดนะครับรุ่นนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีระบบ smart key ก็กุญแจอยู่ที่ตัวเดินเข้าไปปุ๊บสอดมือได้นะครับหรือทัชล็อกรถได้เนาะบันไดนะครับก็เป็นสีเงิน นะฮะ เห็นไหมมันรับกับราวหลังคาแล้วก็ตัว sport bar นะครับเข้ากันมากเลยอ่ะโหดูข้างๆยังหล่อเลย นะครับนี่ sport bar นะครับของตัว Wildtrak เนาะ Wildtrak มีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะนะครับมีบันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะอ่ะให้ดูมิติด้านหลังอีกนิดนึง นะครับผมว่าอย่างนี้สวยนะ ไม่ต้องกลัวจ่าด้วยนะโบกไงก็ไม่ผิดอ่ะ เนาะมันพอดีนะครับ บันไดเหยียบไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี ตรงนี้นะ รีเบรกนะครับเป็น แอล อี ดี เลี้ยวถอยเป็นหลอดไส้นะครับข้างล่างไม่มีอะไรนะ อ่ะฝาท้ายเป็นแบบผ่อนแรงนะครับก็ Easy Lift น้ำหนักเบานะครับฝาท้ายมีไฟเบรกดวงที่สามมีกุญแจไขล็อกฝาท้ายนะครับมีกล้องฝั่งที่โลโก้แล้วก็อะคริลิกคำว่า Wildtrak นะครับแล้วคันนี้เพิ่มเติมนะครับ อะคริลิกนะ สีดำเงาเข้าไปด้วยนะครับ เห็นไหม ถ้าดูเนี่ยดูมันมีมิติเห็นไหมมันไม่ได้แบบบุ๋มลงไปนะมันดูมีมิติเนาะอ่ะมันก็คมกว่าเดิมที่ไม่ติดนะครับอ่ะกันชนท้ายนะครับเป็นสีเทากาไฟมีเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดนะ เห็นไหมครับนี่ สวยงามนะครับด้านหลังมีปลั๊กไฟนะครับสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยแปดสิบวัตต์แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์นะครับสี่ร้อยวัตต์นะเป็นปลั๊กไฟบ้าน แถวตอนหลังนะครับก็มีแอร์หลัง ยู เอส บี Type A Type C แล้วก็สองร้อยสามสิบโวลต์นะ สี่ร้อยวัตต์นะครับ เปิดหน่อยก็ได้เนาะให้ดูนะครับเพราะส่วนใหญ่จะ ไม่ได้ตัว standard กันเท่าไหร่นะครับก็ ดำได้ส้มนะครับบางคนเรียกได้เหลือง ได้หมดนะครับเรียกไหนก็ได้แล้วแต่ชอบ เติมน้ำมันนะครับก็กดตรงนี้เติมดีเซลได้ทุกชนิดเนาะตอนเติมดับเครื่องชุดควบคุมกระจกนะครับคู่หน้าเป็นออโต้มือเปิดแบบซ่อน เบาะไฟฟ้าคู่หน้าแปดทิศทาง พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางนะครับที่สำคัญเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าก็น้ำหนักเบาครับควบคุมรถง่ายไม่กินแรงไม่กินน้ำมันเป็น push start มีที่วางแก้วซ้ายขวานะครับไฟหน้าเหมือนที่เขาบอกเป็นออโต้เปิดไฟตัดหมอกอย่างเดียว หรี่แสงหน้าจอปรับไฟสูงต่ำนะครับตอนเราบรรทุกเนี่ยหน้าลอยเนี่ยให้ปรับไปที่เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่นะ standard คือเบอร์ศูนย์ ที่ปัดน้ำฝนเป็นอัตโนมัตินะครับมีที่หน่วงปริมาณน้ำฝนนะจอนะครับก็แปดนิ้วนะครับจอเป็นแปดนิ้ว เนาะ กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีช่องเสียบ ยู เอส บี เก๊เป็นเก๊สองชั้นนะครับรุ่นนี้มี Ambient Light นะครับมีไฟ Ambient Light นะจอกลางสิบสองนิ้วครับ Sync โฟร์ เอ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass สั่งงานสตาร์ทรถได้นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยรองรับระบบโทรฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้าเมื่อเกิดอุบัติเหตุ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับด้านหน้ามี Wireless Charge ครับ ยู เอส บี Type A Type C เกียร์อัตโนมัติหก speed เล่น manual ได้เบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่สี่โหมดนะครับรุ่นนี้ Airbag เจ็ดใบนะครับ Airbag เจ็ดใบเนาะแล้วก็ เหมือนที่ก๊อฟเรียนนะครับ เอ บี เอส อี บี ดี ป้องกันล้อล็อกกระจายแรงเบรกมี เอช แอล เอ ออกตัวบนทางลาดชันมี อาร์ โอ เอ็ม ป้องกันการพลิกคว่ำมี อี เอส พี ที ซี เอส นะครับเสถียรภาพการทรงตัวป้องกันล้อหมุนฟรีมีนะครับ ล้านหกหมื่น นะครับ หล่อๆเลยนะครับก็ ยังไงนะครับฝากลูกค้าทุกๆท่านนะครับก็กดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ครับขึ้นมาให้แล้วนะครับคลิปนี้ ผิดพลาดตกหล่นประการใดกราบขออภัยด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ